ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวขนมจีนยั่วๆจ้างั้นเรามากินกันเลยนะครับ ยั่วๆจ้า Really good.
หนึ่ง โอเค
หนึ่งสองสามไข่ไข่ที่ยั่วๆจ้า เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินนะครับบ๊ายบาย หนึ่งสองครับ Really good. วันนี้ครับก็จับมาเกอร์ก็กลับมาเจอกันสวนครัวน้องนาย
อันนี้
วันนี้อันนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมต่อไปเดี๋ยวผมจะทำอีกอันหนึ่งก็คือของตากล้องนะครับ
หันหน้ามา เร็ว
นี่นะครับ
คือขึ้น
นี่นะครับ
หันหน้า
มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ
อ่า แล้วมันก็
มันก็ อร่อยด้วยนะครับ สวนครัวด้วย very good มากเลยครับ กะเพราหมูสับนะครับ
ยั่วๆไหม
ยั่วๆครับ ใครไหนลองหอมนะครับมันหอมมากเลยนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ น้องนาย สวนครัวนะครับ แล้วนี่นะครับผมก็กำลังจะกินกันนะครับตอนนี้ผมต้องเบียร์ข้าวนะครับข้าวมันติดมาเป็นลูกจานเลย ผมขอคลุกก่อนนะครับ ทำไมพอคลุกปุ๊บรู้สึกเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนนี่หายหมดเลยหมู นี่ตรงนี้มีหมูครับเดี๋ยวผมจะกินด้วยนะครับ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรายั่วๆจ้า Very good กะเพราของปลายั่วๆจ้า หมูเยอะด้วยนะครับ นี่ และอันนี้
กินเลย
กิน อ้าวกิน แล้วต้องมันไม่เผ็ดเหรอ กด เอาตกซะงั้น แซ่บอีหลีอร่อย very good มาม่าผัดยั่วๆจ้า
กดว่า
ยั่วๆจ้า Very good หนึ่งสองสาม ผักบุ้งไฟแดงยั่วๆจ้า อืมชื่นใจจริงๆแหละ เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินนะครับ บ๊ายบาย ผักบุ้งไฟแดงยั่วๆจ้า Very good สวัสดีครับ วันนี้เรามากินส้มตำแซ่บอีหลีกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกินแล้วนะครับ Very good นะครับ และกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับพบแล้วเดี๋ยวมาเจอช่อง น้องนาย single dad นะครับสวัสดีครับ